ไม่ไอ้ ตรงนี้เขาจอง
อันนี้ อันนี้เขาจองแล้วลูกเรือ
SunitJo Travel Channel ครับ หอยแมงภู่ยักษ์นะฮะโอ้นี่ครับ เปรียบเทียบดูกับตัวนี้นะฮะว่าขนาดเท่ากันไหมครับดูครับโอ้โหคนละไซส์เลยฮะ
เอาหอยแมงภู่มันไปกินเลยถึงอร่อย
นี่ครับ หอยแมงภู่นะฮะ
เออเอาหอยนี่หอยพง
อันนี้ขายยังไงหอยนางรม
นี่หอยพง
อ๋ออันนี้หอยอะไรนะ
นี่ขายไงอะคะ
นี่หอยพง
หอยคง
เออ
หอยพง
เนื้อดีมากเลย
หอยพงหอยพงหอยพงนะฮะ
ไม่ไปก่อน
ไม่
อันนี้
ขายของก่อน
ขายยังไงอะคะ
อันนี้ตัวสิบห้าลูกอันนี้ตัวสิบบาทอันนี้สามถุงร้อยอ่า
อันนี้
สิบบาทอันนี้
หอยแครงนะฮะโอ้ย สุดยอดเลย
แล้วนี่ถ้าเกิดสมมติว่าหนูจะเอา
อันนี้หอยอะไร
นี่หอยแมงภู่
นี่พี่จะแพ็คให้หนู
หอยแมงภู่
แพ็คแพ็ค
ทำไมไม่ไม่ไม่เป็นสีแดงๆอ่ะอันนี้สี
เอาน้ำแข็งโปะข้างใน
มัน
ขาวเนาะ
ปลูกไม่นั่นตำสองช้อนแล้วก็เครื่อง
มันยังไม่ สังเคราะห์แสงมันแดดแสงแดดยังไม่มีครับ
นึกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียสีส้มสีส้ม
บางบางบางตัวมันก็แดงบางตัวมันก็ยังไม่แดงอยู่ตอนนี้ถ้าให้แดดสักสามสี่วันนี้มันจะแดงเนี่ยเริ่มเริ่มแล้วครับ
โอ้โห นี่ยิ่งใหญ่กว่าอีกโอ้โห
เนี่ยเริ่มจะแดงเริ่มไข่แล้วครับ
เอาแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าฝนชุกเที่ยวถุง
เริ่มไข่
ดูเปรียบเทียบครับกับตัวนี้นะ
ได้ได้
โอ้โห
เริ่มไข่แล้ว
ดูครับ
อยากแดงก็หอย
มันจะ
คนละไซส์กันเลยครับ
อีกถ้ามีแดดสักสองสามวันนี่แดงเลยครับ
อยู่ตรงเกาะสิเลนะฮะตรงที่เขาดูลิงกันนะร้านนี้นะครับ นี่เลยครับตรงนี้จะมีลิงนะฮะนี่เขามาดูลิงกันครับ ลิงเพียบเลยด้านนู้นนะให้ดูด้วยเออ
ลูกยาวใส่แล้วได้ลูกยาว
นี่ครับมีลิงนะฮะ
อันนี้ตัวละเท่าไหร่นะข้างหน้าสิบห้าลูก ข้างในสิบบาท
ก็มีนักท่องเที่ยวมา ให้อาหารลิงนะฮะแบบนี้ครับ แล้วก็ร้านนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับเป็นร้านรถเข็นนะฮะนี่ครับ
อ่ะ อันนี้เจ็ดตัวร้อยอ่ะ เจ็ด
เฮ้ยทำไมไม่เอาแบบนู้นนะมัน
ไม่เอาพี่เกียจไปแกะเขาต้องแกะให้เราไง
เอาขี้เกียจแกะใช่ไหมอ๋อ
มันก็สดเหมือนกันลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออ่าน้ำแข็ง
ไม่ต้องซื้อยายมีเดี๋ยวยายน้ำแข็งโปะ
อ๋อมีน้ำแข็งใช่ไหม
นี่
มี
อ๋อ
นี่
ยายเตรียมพร้อมเลย
นี่ซื้อ นี่
แล้วเครื่องยำเขามีนะครับนู้นครับเขามีเครื่องยำให้เป็นเป็นชุดเลยนะฮะ
มีมีมี
ตัวละเท่าไหร่ครับ
มีสิบบาทไล่สิบบาทขึ้นเลยลูกสิบ
โอ้ย สิบบาทสิบห้าบาท
ใช่ถึงยี่สิบถึงยี่สิบห้าแต่วัน
สิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะฮะ
ยี่สิบห้าห้ายังไม่เอาออก
ถ้าไปซื้อที่ร้านนี้มันตัวละสี่สิบห้าสิบนะฮะ แต่ที่นี่เขาไปหามาเองครับ
มีเจ็ดตัวแล้วเอาน้ำแข็งใส่ก่อนรอบนึงพี่เดี๋ยวใส่อีก
หอยแมงภู่นะฮะหอยแมงภู่หอยแครงเล็กหอยแครงใหญ่นะครับ
เอานะ
แล้วก็โอ้แบบที่ทำสำเร็จก็มีนะฮะแบบนี้ครับ เป็นถุงนะฮะ นี่เป็นถุงเลย
ฮัลโหล
เหรอบองชู
ฮัลโหล baby
Good for monkey.
for monkey food for monkey
Monkey eat ไรอ่ะ
เท่าไหร่คุณ
ไปสามสิบบาทพอ
thirty thirty บาท
thirty บาท
thirty บาทมาดาว
เอาขอถุงไป
thirty บาท yes
ฮะ
yes
อันนี้อันละสิบ
monkey right
ฮะ
อ่ะบิ๊กบิ๊ก thirty บาทเนี่ย
อันนี้อันละสิบแต่เนื้อแต่ตัวใหญ่
นี่สิบบาทโอ้ตัวใหญ่นะ เนี่ยนะโอ้นี่ครับตัวสิบบาทไม่น่าเชื่อเหมาถาดไปเลยเนี่ย
This this one
ตัวสิบบาท
Just one. Okay, thank you very much.
yes yes yes
Good luck for you.
อ่ะลูกพี่เราอันนี้ตัวละสิบแล้วพี่แถมไหม
ใช่จ้ะใช่หยิบมาเลย
สิบบาท สิบบาทก็
อะไรพระเอกหอยแมงภู่
เฮ้ยสิบบาทก็สิบตัวร้อยโอ้
ผู้มาเลยครับ
ตัวร้อย
นะ
สิบเขาแถมแถมด้วยไหมสิบแถมสอง
อ่าคุณค่ะ สิบแถมหนึ่งลูก
สิบแถมหนึ่งนะครับอ๋อสิบแถมหนึ่งนะฮะ
อ่า สิบแถมสองยายขาดทุน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบแถมสองยายขาดทุนนะฮะสิบแถมหนึ่งแล้วกันนะครับ
เอาอะไรลูก
ไงอ่ะ
อ่าโลหกสิบลูกหอยแมงภู่หอยแครงร้อยอันนี้ร้อยยี่อันนี้ร้อยสิบ
อันนี้หอยอะไรอ่ะ
หอยพงลูก
หอยกระพง
นี่ผมชอบมากเลยหอยแครงนี่โอ้โหตัวนี้หนักขีดนะเนี่ย
อันนั้นลวกแล้วก็มีมีหลายชนิด
ดูดิ
หอยพง
โอ้ขีดหนึ่ง หนักขีดหนึ่ง นี่ตัวนี้อ้าแล้วโอ้โหแดงเลยนี่ หอยอ้าหอยอ้าแดงแล้วครับ
เอาป้าแล้วไม่มายืนนับกับหนูอ่ะเดี๋ยวก็
อ่าไปข้างนี้ครับ
นับอะไรลูก
ก็มายืนนับกับหนูจะรู้ได้ไงว่ามันสิบแล้วว่าอันนี้สิบอันนี้ตัวตัวนี้ตัวที่สิบเอ็ด
สอง
โอเคนะครับสารพัดหอยเลยครับหอยแครงหอยแมงภู่หอยนางรมนะฮะ
สาม เจ็ด
แล้วก็หอยอะไรอีกไม่ทราบนี่ครับ
เก้าสิบสิบแล้วลูก
หอยพงนะฮะ
เก้า
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ เกาะสิเลภูเก็ตครับ
พ่อน้ำแข็ง